If we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run it back? If we could run it, if we could.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิป What's in my bag ของพีนะคะ คือก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อัปเดตกระเป๋ามาสักพักแล้ว เออ ก็อยากจะมาอัปเดตกระเป๋าด้วย แล้วก็มาดู What's in my bag ของพีกันนะว่าแต่ละวันพีพกอะไรบ้าง ก็มาดูกันเลย นี่นะคะก็เป็นกระเป๋าที่พีชใช้ก็คือจะเป็นของ maison margiela เป็นใบใหม่เลยก็ว่าได้คือเป็นใบใหม่ในปีนี้แหละ เออ คือน้องอะเป็น wish list ของพีทอยากได้มาแบบ ห้าหก ปีแล้วคือนานมากๆ เออ ปีนี้เราก็ยังชอบอยู่ แล้วพอมีโอกาสไปญี่ปุ่นอะเราก็เลยไปซื้อมานะคะ คือชอบมากๆ โอเคขอแบบยังไม่พูดอะไรเยอะเพราะว่าเราจะเน้นไปที่ what's in my bag เนี่ยด้วยความที่น้องอะก็จะเป็นแบบใบที่ค่อนข้างจุใช่ไหมแล้วก็ปากเนี่ยมันจะแบบปากกระเป๋ามันจะค่อนข้างแคบอะก็จะหาหาของไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ เออ พีก็จะแบบใส่ทุกอย่างรวมกันไปข้างในทุกคนดูเนี่ย รวมไปแบบนี้เลยนะคะ โอเค เราก็มาดูกัน อย่างแรกนะคะก็จะมีเป็น card holder นะคะอันนี้ก็ใช้เป็นของ Chanel อันนี้มันก็จะเป็นรุ่นแบบว่าเป็น slot card holder เนาะ คือพี่ดาชอบใช้ card holder อยู่แล้ว แล้วก็ใช้ทั้งแบบที่เป็นเอ่อ flap นะคะ flap card holder ที่เป็นแบบเหมือนเป็น pocket แบบกระเป๋า แล้วก็เป็นแบบนี้สล็อตก็รู้สึกว่าใช้ง่ายดี หาของยากนิดนึง แต่ว่าตรงบัตรอะพี่รู้สึกว่ามันใช้ง่าย มันเออมันสบายดีเวลาแบบเรา เราจะใช้บัตรอะมันก็แค่รูดออกมา เออ อันนี้นะคะ น้ำหอมพี่ก็จะชอบพกอะไรที่เป็นแบบอย่างนี้ เป็นน้ำหอมพกพา อันนี้ก็คือ byredo la tulip อีกแล้ว คือรู้สึกว่ากระเป๋าของตัวเองชอบพกอันนี้ทุกที่เลยอะก็จะมีพวกแบบ Jo Malone เป็นแบบไซส์จิ๋ว อันนี้เป็น wild bluebell นะคะ แบบนี้ยาดมหงไทยทุกคน อันนี้คือ the best เลยดีมากๆ คือมันช่วยเยียวยาทุกอย่าง คือดมแล้วมันแบบ มันโล่ง มันโปร่ง มันแบบมันทะลุอะมัน เออ มันดีอะคือเวลาเราเหนื่อยๆ หรือว่าเราแบบ เออปวดหัวอะไรเงี้ย คือใช้อันนี้ได้ เป็นเหมือนยาวิเศษ ดีมาก นี่คือขาดไม่ได้นะคะ แล้วคือพีทมีเยอะมาก ใส่ทุกกระเป๋าแล้วใช้มันจะแบบชอบแบบหาไม่เจออะอันนี้ก็คือแกะใหม่อีกแหละ พีทซื้อมาเป็นแบบแพ็คเป็นโหลเลย คือเอาไปแจกเพื่อนด้วย ดีมากอันนี้นะคะ ขาดไม่ได้ เป็นกิฟต์นะคะ อันนี้เป็นกิฟต์สีเงิน อันนี้พีทได้มาจากแอปส้ม คือแบบมันมันน่ารักดี เนี่ยจะเป็น airpods ก็ยังใช้รุ่นเก่าอยู่ ยังยังไม่เจ๊งน้องยังอยู่กับเรา ก็เป็นอันนี้ แล้วก็เคสอันนี้เกาหลี ซื้อที่เกาหลีนานมากแล้ว มีน้ำหอมอีกแล้วทุกคน พกเยอะมากอ่ะ อันนี้เป็นของ jomalone poppy and barley นะคะ จะเป็นกลิ่นแบบหวานหวานเออ แต่ว่าเนี่ยใช้จนจะหมดแหละ ก็เลยพกได้ มันไม่หนัก จริงๆก็คือไม่น่าไม่น่าได้พกทั้งหมดนี้หรอกนะ แต่ว่าบางทีเราแบบย้ายกระเป๋าหรือว่าเปลี่ยนของพี่ก็แบบยัดๆรวมๆกันไป บางทีคือเปิดมาลิปเยอะมาก ก็จะเป็น hand cream อันนี้เป็นของ nonfiction นะคะ Gentle Night ก็จะเป็นกลิ่นที่แบบพีชชอบมากอะมันจะเป็นกลิ่นแบบจริงๆซื้อน้ำหอมกลิ่นนี้มาด้วย มันจะเป็นกลิ่นเขียวๆ แล้วก็ woody เออ คือมันเป็นความ green woody อะไรเงี้ย รู้สึกว่า เออ เราชอบ แล้วก็ใช้แล้วก็มือก็นุ่มนะ เออ เป็นคนแบบชอบติดครีมทามือมาก คือซื้อเยอะมาก แต่ใช้ไม่หมดสักอัน งงไหม เป็นคนแบบติดกลิ่นอะอืม หอม ก็จะเป็น item ใหม่ที่เพิ่งที่เพิ่งซื้อมานะคะ ก็จะเป็น MAC อันนี้ เป็น mac Studio Fix Conceal and Correct Palette นะคะ นี้เป็น palette สี Light ก็คือพีดาชอบมาก รู้สึกว่าตัวเองอะอยากลองใช้คอนซีลเลอร์แต่งหน้าอะไรเงี้ยดู มันก็จะเป็นแบบเหมือนช่วยแบบ เรียกว่าอะไร กลบพวกริ้วรอย พวกแบบจุดต่างๆ จุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า เออแบบใต้ตาอะไรเงี้ย คือมันทำได้หมด พีชก็เลยซื้ออันนี้มา เพิ่งกดมาแล้วก็ลองใช้แล้วคือชอบมากอย่างหน้าวันนี้นะคะ พีชก็ใช้แค่ palette นี้คือไม่ลงรองพื้นเลยทุกคนดีมาก แนะนำให้ไปซื้อคือมันดีจริงๆ ใช้ไม่ยากนะคะ อันนี้ก็แบบบางทีก็ใช้กับนิ้วก็ได้ หรือว่าใช้กับแปรงคอนซีลเลอร์นะ เนี่ยคือมันก็จะเก็บรายละเอียดได้ประมาณนี้ เนี่ยลงพีชก็จะลงช่วงบริเวณตาใต้ตาใช่ป่ะ แล้วก็ลงตรงจมูกจมูก แล้วก็ตรงปากอะไรเงี้ย แล้วก็พวกรอยสิวอะไรเงี้ย คือมันกลบได้ดีมาก แล้วพีชก็จะใช้แบบฟองน้ำ เออ แถบแถบทั่วหน้ามันก็จะเป็นประมาณนี้ ไป อ๋อ มือถือ นะคะ iPhone เคสซื้อที่เกาหลีน่ารักมาก คือเป็นอะไรไม่รู้แบบชอบอะไรที่เป็นสีเงินอะก็เลยต้องหาเคสที่แบบ เป็นอะไรสักอย่างที่เป็นสีเงินอันนี้เขาก็สกรีนเป็นแบบเป็น silver object คือเป็นของสีเงินอะไรเงี้ย เราก็เลยซื้อมานะคะ นี่น่ารัก อันนี้ใช้เป็น iPhone สิบสี่ ก็ถ่ายรูปสวยนะ ทุกทุกรูปที่ที่เห็นก็จะใช้เครื่องนี้ถ่าย รู้สึกว่ามันเออมันสวยดีนี่นะคะกระเป๋าเนี้ยถ้าแบบใส่ของเยอะแอบหนักนะ เพราะว่าตัวน้ำหนักกระเป๋ามันมีอยู่แล้วแต่พี่ก็คือใส่ของเยอะมากนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เป็น Too Cool for School Art Class อันเนี้ยคือพี่ชอบมากรักมาก ซื้อที่เกาหลีคือเป็นแบบ เป็นที่เขียนใต้ตาทุกคนแล้วคือมันดีมาก เออมันสวย แล้วก็เนี่ยเอามาเขียนแบบขอบปากได้หรือว่าเอามาเขียนเป็นแบบเอามาทำเป็นปัดแก้มได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นเบอร์แปดลูกรักนะคะ นี่แล้วก็จะอย่างนี้ได้เลยทุกคนดู เนี่ยมันสวยมาก พี่ก็จะพกอันนี้ติดตัวตลอด คืออยู่เนี่ยก็คือจะต้องพกอันเนี้ย เพราะรู้สึกว่ามันเนี่ยเอามาปัดแก้มแล้วก็ถูๆอย่างงี้ คือเราก็ไม่ต้องพกปัดแก้มแหละ เราก็พกแท่งนี้แท่งเดียว เนี่ยอะไร feel feel นี้ มันก็สามารถแบบ touch up เราระหว่างวันได้ อันนี้นะคะ ดีมาก ต่อไปก็จะเป็นแป้งนะคะ อันนี้ก็เป็นของ Ameli นะ เป็น Bake Powder นะคะ Natural Base อยู่เนี้ยไม่ค่อยพก cushion แล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าแบบบางทีหน้าเราต้องการความแบบเรียกว่าอะไรซับมัน แป้งอะมัน touch up เราได้ดีแล้วคือหน้ามันก็จะแบบผ่องขึ้น เออ ก็เลยจะชอบพกเป็นแป้งนะคะ อันนี้ของ Ameli ใช้ดีมาก แต่ว่าพับเขาก็จะเป็นพับเล็กๆ เนี่ย มันก็จะเป็นสีเบจแบบนี้ แล้วก็แบบ อย่างเงี้ยได้ เนี่ยหน้าเราก็จะไม่มัน แล้วก็ทำให้หน้าเราผ่อง คือพี่รู้สึกว่ามันแบบ เออ มันสวยอะแล้วก็ พกอันนี้ไปแล้วมันก็บางด้วย นี่นะคะ ดี ก็เป็นลิปนะคะ ก็จะเป็นของ intoyou คือลูกรักคือของ intoyou เท่านั้นตอนเนี้ย คือรักลิปจีนมาก ป้ายยาเพื่อนไปเยอะมากว่าแบบ ตั้งแต่เจอลิปจีนอะรู้สึกว่าลิปเกาหลีตกกระป๋อง คือหมายถึงว่าแบบเนื้อมันดีมากๆ แต่คือเราก็ยังซื้อลิปเกาหลีอยู่นะ ไปเกาหลีก็คือกว่าซื้ออะแต่ว่าคือรู้สึกว่ามันยังไม่มีอันไหนล้มความนุ่มความสบายของลิปจีนได้ นี่ก็เป็น intoyou เบอร์ ศูนย์สอง กับ ศูนย์หนึ่ง คือพี่ไม่รู้ชื่อรุ่นเลย แต่ว่าพี่รับแต่ยี่ห้อนี้มา แล้วก็คือจะชอบใช้รุ่นนี้ตอนนี้นะคะ แต่ส่วนมากที่พี่ซื้อของเขาอะก็จะเป็นรุ่น matte หมดเลย เออ แต่สีมันสวยมาก อันเนี้ย อี ศูนย์สอง คือพี่ทาไปที่เก่าแล้วไปแบบไปตัดผมใช่ปะ แล้วก็คือ พี่เขาอะพนักงานก็ทักว่าแบบเออลิปสีสวยมาก คือลิปสีสวยจริง ทาทาสีเดียวๆได้เลย อี ศูนย์สอง ก็จะประมาณนี้เป็นความแบบน้ำตาลนูดๆ แล้วพี่ก็จะชอบผสมกับ อี ศูนย์หนึ่ง อี ศูนย์หนึ่ง ก็จะมีความแบบแดงๆอย่างเงี้ย สวย คู่นี้คือสวยแต่ว่าเนี่ยคือมันจะหมดเร็วมาก พี่ก็งงเหมือนกันว่า อี ศูนย์สอง อะ มันดูแบบ จะหมดแล้วอะแต่ว่ายังทาติดนะ เออ คือดีมากเดี๋ยวต้องทำการกักตุนนะคะ Juicy Lasting Tint เป็นลูกรักเหมือนกัน คือเป็น tint ที่แบบสีสวยมาก อันเนี้ยเบอร์ยี่สิบสาม มันก็จะมีความเป็นแบบธรรมชาติแบบเนี้ยทุกคน สีแบบนี้ ก็คือทาลงไปทุกอย่าง ก็แบบให้ความชุ่มชื้น พี่ก็ทาแค่ข้างใน แทบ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  จบ อ่ะต่อไปนะคะ อันสุดท้ายก็จะเป็นของ Heart Percent อันนี้คือเป็น Lip Pencil นะคะ คือรักมาก คือแบบช่วงนี้พี่ก็จะติดการเขียนแบบขอบปาก เป็นแบบ over lip อะความเกา อย่างเงี้ย คือมันสวยมาก ชึบ ประมาณนี้ นี่นะคะ เป็นอันเสร็จหมดแล้วเนี่ย What's in my bag คือแบบหมดจริงๆ ไม่เหลือ ไม่เหลือแล้ว นั่นแหละทุกคน พี่ก็จะพกของประมาณนี้ ส่วนมากคือเมคอัพล้วน เมคอัพอย่างเดียว ใครอยากดูรีวิวนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ แต่ว่าจริงๆก็มี plan จะทำรีวิวกระเป๋าใบนี้อยู่แล้วนะ โอเค ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย